หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเต็มๆก็คือเรื่องของข้อเรียกร้องของผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มคนเสื้อแดง ซึ่งหลังจากผ่านเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองไปแล้วเนี่ยหลายคนก็ยังไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้อย่างเต็มตัวนะคะ แต่ว่า ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะการชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดง มีอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ แล้วก็ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับกลุ่มผู้ประกอบการย่านราชประสงค์วันนี้เขาอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วนะคะ ก็มีการออกมาเรียกร้องแล้วก็ล่าสุดได้ไปยื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วด้วยนะคะนี่เป็นภาพนะคะที่ทางด้านนายชายศรีวิกรนะคะนายกสมาคมผู้ประกอบวิสาหกิจในย่านราชประสงค์นะคะรวมไปถึงผู้ค้าทั้งรายเล็กรายใหญ่พนักงาน หลายประมาณสักพันได้นะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่าจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะก็ไปรวมตัวกันที่ หน้าห้างเกสรพลาซ่านะคะเพื่อที่จะเรียกร้องนะคะให้นายกรัฐมนตรีนั้นเข้ามาบริหารจัดการเรื่องของการชุมนุมทางการเมืองนะคะแล้วก็ล่าสุดนั้นก็ได้ไปยื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะคะโดยบางส่วนนั้นก็ไปนะคะโดยนำนำโดยคุณชายศรีวิกรเนี่ยนะคะแต่ว่าผู้ที่ออกมารับหนังสือจากทางผู้ประกอบการย่านราชประสงค์นั้นก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ส่งตัวแทนออกมารับก็คือนายเกียรติฟ้าเลาหะพรสวรรค์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ นี่ก็เป็นท่าทีนะคะที่จริงๆแล้วเนี่ย เขาก็ส่งเสียงสะท้อนออกมาอย่างต่อเนื่องถึงความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายใหญ่แล้วก็พนักงานนะคะโดยวันนี้เนี่ยตัวเลขที่ทางผู้ประกอบการย่านราชประสงค์นั้นเปิดเผยถึงความเสียหายแล้วก็ความเดือดร้อนนั้นบอกว่าที่ชุมที่ผ่านมาในการชุมนุมนั้นได้สร้างความเสียหายสูงถึงกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะคะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมีผู้ค้าต่างๆรายเล็กรายใหญ่ถึงกว่า สองพัน รายแล้วก็ยังไม่นับรวมพนักงานอีกถึงกว่า สามหมื่น ชีวิตที่ต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงในอาชีพที่ตัวเองทำอยู่นะคะไปฟังเสียงเรียกร้องกันนะคะจากทางตัวแทนนะคะคุณชายศรีวิกรค่ะนายกสมาคมผู้ประกอบวิสาหกิจในย่านราชประสงค์ค่ะ
วันนี้เรามารวมตัวกันนะครับเพื่อแสดงจุดยืน เรียกร้องให้รัฐบาล เริ่มจัดการบริหาร ในการชุมนุมให้เป็นระบบ นะครับโดยที่ว่า ไม่ให้มีการสร้างความการชุมนุมนี้เป็นการสร้างเดือดร้อนในส่วนรวม นะครับ อีกอันหนึ่งรวมตัวกันเพื่อขอร้องนะครับ ทางชาวเสื้อแดง ขอให้เห็นใจความเดือดร้อนของชาวราชประสงค์ผู้ค้าที่อยู่ย่านนี้นะฮะซึ่งตอนนี้เดือดร้อนกันมากนะครับแล้วถ้าเกิดมีการชุมนุมอย่างนี้ต่อเนื่องความเดือดร้อนอันนี้ เขาจะแย่ลงไปเรื่อยๆขอให้สงสารพวก พวกเขาบ้างนะครับ สิ่งที่เราจะทำเนี่ย ต่อไป เราจะเอาหนังสือที่แถลง เป็นจดหมายเปิดไปให้รัฐบาลในวันนี้นะครับ เพื่อที่ที่จะได้คุยกับรัฐบาลว่าจะช่วยจัดการยังไงให้เป็นรูปธรรม และนอกจากนั้นเนี่ยเราจะขอไปพบกับทางฝั่งเสื้อแดงนะครับ ทาง กลุ่มเสื้อแดงเพื่อให้ขอความเห็นใจและสามารถจัดกระบวนการไงบ้างในการจัดชุมนุมที่เดือดร้อนน้อยกว่านี้ นะครับเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าทางกลุ่มเขาก็อาทิตย์หน้าก็จะมาอีกครับ
ไปพบกับคุณจตุพรเหรอครับผมหรือว่า
ตรงนี้ถ้ารัฐบาล
ทางกลุ่มก็ทางด้านแกนนำครับ เดี๋ยวมาติดต่ออยู่
ตรงนี้ถ้ารัฐบาลไม่สามารถที่จะควบคุมได้ค่ะ แล้วก็มีการชุมนุมเหมือนครั้งที่ผ่านมาค่ะ ทางผู้ค้ามีการเตรียมแผนรับมือแล้วก็ ประเมินเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างอะ
ครับ ผมคิดว่าการ ที่การสร้างความวุ่นวายเนี่ยแล้วบอกว่าประเทศจะปรองดองเนี่ยผมว่าเป็นวิธีการที่ต้องมาพิจารณากันใหม่ ชาวราชประสงค์เนี่ยเราบอกเราไม่ศัตรูคนเสื้อแดง คนเสื้อแดงก็มีหลายกลุ่ม กลุ่มคนที่ดีมีเยอะ นะครับเราจะประสานกับกลุ่มคนที่ดี และหันหน้ามาคุยกันว่า ในการชุมนุมที่เรียกร้องโดยเสรีเราสนับสนุน แต่การชุมนุมที่ละเมิดสิทธิ์ทำให้คนเดือดร้อนอันนี้ต้องเห็นอกเห็นใจกันมาร่วมกันสร้างพลังร่วมกันดีกว่า การเสียดายประชุมที่ไหนน่าจะได้เพื่อนมากขึ้นจากที่นั่นไม่ได้สร้างศัตรู ให้รอยลึกความสังคมนี้แตกแยกกันมากขึ้น เรื่องพรบการชุมนุมเนี่ย เราอยากให้เกิดกระบวนการนะครับในการจัดการชุมนุมเป็นรูปธรรมทำให้เกิดการประสานงานได้เพราะตอนนี้มันชุมนุมกันเนี่ย ไม่รู้จะคุยกับใคร จะคุยตำรวจก็รับผิดชอบในแนวหนึ่งก็ไม่เคยมาปรึกษาเราว่าควรทำอย่างไร จะมาชุมทางเสื้อแดงมาประชุมชุมนุมก็จัดว่าทำไงคนเขาเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องมีการประสานกันเป็นรูปธรรมนั่นสิ่งที่เราอยากจะสร้างคือกระบวนการให้เป็นตัวอย่างและต่อไปในการชุมนุมที่ไหนก็ได้ที่จะสามารถมีการระเบียบการวางแผนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราจะเริ่มทำ
ผู้ประกอบการคนที่ทำงานในราชประสงค์มาเรียกร้องครับมันจะไม่เราคิดว่ามันไม่เป็นการจุดน้ำมันบนกองไฟเพิ่มครับทำให้กลุ่มคนเสื้อแดงไม่พอใจ
ไม่ครับเพราะเราไม่ใช่ศัตรูคนเสื้อแดง เราไม่ได้ห้ามเขาในการชุมนุมเราขอร้องเขาในการชุมนุมให้เป็นรูปธรรมเพื่อไม่ให้เดือดร้อนกันเกินไปบอกตอนนี้เนี่ย พ่อค้าแม่ค้าที่เห็นมาพูดกันวันนี้เห็นชัดเจนเลยว่า เขาไม่ไหวกันแล้วต้องเห็นใจกันนะครับ ซึ่งอันนี้ผมว่าเชื่อคนเสื้อแดงทราบดีและเข้าใจในความรู้สึกนี้กันดี
ค่ะ อยากให้ทางรัฐบาลนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้ยินเสียงของกลุ่มคนกลุ่มนี้ด้วยนะคะ ที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ จากการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงที่นายกรัฐมนตรีบอกอธิบายมาเป็นประจำสม่ำเสมอว่าเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้ แต่ปฏิเสธไม่ได้นั่นคือสิทธิ์จริงๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็เป็นการละเมิดสิทธิ์ของบุคคลอื่นด้วยนะคะ คำถามที่วันนี้ต้องบอกว่าต้องเอ่อขีดเส้นใต้ ชัดๆเลยแล้วก็อยากให้นายกรัฐมนตรีได้ยินแล้วก็ต้องตอบคำถามด้วยนะคะเพราะว่าทุกคนสงสัยนะคะคุณชายบอกนี้นะคะบอกว่าเมื่อสักครู่ได้ยินไปแล้วการสร้างความวุ่นวายและบอกว่าจะสร้างความปรองดองอันนี้มันคืออะไรนะคะนี่ก็ เราต้องติดตามนะคะว่านายกรัฐมนตรีจะตอบรับอย่างไรบ้างแต่ว่าอย่างที่เรียนไปนะคะว่าวันนี้เนี่ยล่าสุดนะคะซึ่งเมื่อสักครู่เราเห็นแล้วที่คุณชายก็กับตัวแทนจำนวนประมาณสักเจ็ดสิบเห็นเจ็ดสิบคนนะคะก็ไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะก็ยื่นหนังสือข้อเรียกร้องนะคะโดยรายละเอียดนั้นก็มีการเรียกร้องให้แก้ไขปัญหาเร่งด่วนสามข้อด้วยกันนะคะข้อแรกคือบอกว่า ให้หาพื้นที่ที่เหมาะสมในการชุมนุมแทนพื้นที่ราชประสงค์นะคะนั่นเป็นข้อเรียกร้องข้อที่หนึ่ง สอง บอกว่าหากมีความจำเป็นจะต้องชุมนุมต้องไม่มีการปิดกั้นทางเข้าออกและต้องให้การจราจรเป็นไปด้วยความสะดวกนะคะและสามคือให้รัฐบาลตั้งคณะกรรมการเร่งด่วนร่วมสามฝ่ายคือรัฐบาลกลุ่มผู้ชุมนุมและประชาชนที่ได้รับผลกระทบเพื่อร่วมหารือและหาทางออกร่วมกันนะคะแล้วก็ขณะที่ทางออกในการแก้ปัญหาซึ่งน่าจะเป็นทางออกในระยะยาวนั้นผู้ค้าย่านราชประสงค์นั้นก็เรียกร้องบอกให้รัฐบาลนั้นควรจะเร่งรัดการออกเป็นพระราชบัญญัติการชุมนุมในที่สาธารณะนะคะซึ่งประชาชนควรจะมีส่วนร่วมในการร่างพรบดังกล่าวนะคะซึ่งพรบนี้เนี่ยควรจะมีการกำหนดมาตรการการชุมนุมที่เหมาะสมนะคะก็เป็นข้อเรียกร้องดังๆดังๆชัดๆนะคะจากทางกลุ่มผู้ค้าย่านราชประสงค์นะคะซึ่ง คุณชายบอกด้วยว่า ก็จะมีการไปคุยกับกลุ่มคนเสื้อแดงด้วยนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งสะท้อนนะคะว่ากลุ่มผู้ค้าแล้วก็ผู้ที่รับความเดือดร้อนนั้นไม่รอรัฐบาลอีกแล้วนะคะเพราะว่ารัฐบาลนั้นเปิดโอกาสแล้วก็เปิดทางให้กลุ่มคนเสื้อแดงนั้นไปชุมนุมตรงที่ทำมาหากินของเขาทุกเดือนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะเดือนละสองครั้งแล้วก็ไปชุมนุมทีไรก็เป็นวันอาทิตย์วันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่ทุกคนจะออกไปจับจ่ายใช้สอยไปช้อปปิ้งไปซื้อของนะคะที่ย่านราชประสงค์แต่กลุ่มคนเสื้อแดงไปชุมนุมกันตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่า ส่งผลเสียนะคะแล้วก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะด้วยเหตุผลที่นายกรัฐมนตรีอธิบายมาก็คือการสร้างความปรองดองอันนี้เป็นคำถามนะที่กลุ่มคนเหล่านี้ที่รับความเดือดร้อน ถามไปดังๆนะคะต่อรัฐบาลจริงๆคนไม่ได้อยู่แถวนั้นเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกันจากการชุมนุมของกลุ่มคนกลุ่มนี้ด้วยนะคะนี่ก็เป็นเสียง ที่มีสะท้อนออกมาก็ต้องรอดูว่านายกรัฐมนตรีจะว่าอย่างไร